ใครอยากรู้ว่า ไลน์ gift คืออะไรนะครับ gift ไลน์คืออะไรนะครับในที่เราอะนะครับบางคนก็งงว่า ไลน์เอาไว้ทำอะไรนะครับ บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ไลน์นะครับเอาไว้โทรเอาไว้แชทเอาไว้เล่นนะครับหมายถึงว่าส่งสติกเกอร์กัน นะครับและบางคนถามว่า ไลน์ gift แบบมันคืออะไร นะครับก็วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับอ่ะ ก่อนอันดับแรกเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้เห็นภาพหน้าจอ นะครับอ่ะ โอเคนะครับเอาภาพหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ทีนี้นะครับไปที่ Wallet ก่อนนะครับ ไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ไลน์ gift แบบนี้นะครับ อ่าบางคนยังไม่ค่อยรู้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีเต็มเลย นะครับบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ส่งความสุขเนี่ย เอ็กซ์ สอง นะครับของขวัญเนี่ยเห็นไหมมันมีเต็มไปหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ก็ไปดูเอาเองก็แล้วกันนะครับผมขี้เกียจอธิบาย นะครับอธิบายเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวมากนะ อ่ะ นะครับเนี่ยมันบอกมาเลยเราก็ไปอ่านดูไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ นะพอเข้าใจไหม อ่ะ เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับกาแฟพวกอาหาร เบฟฟัสเลยนี่นะครับ อ่าแล้วก็ไลน์แมนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับสตาร์บัคเห็นไหม ส่งของขวัญได้นะครับ เราจะส่งไปให้ใครก็ได้นะ เออเนี่ยผู้หญิงผู้ชายก็มีนะครับหรือว่า เนี่ยพักบ้างนะอะไรเนี่ยนะครับอ่ะบางคนก็ งงนะครับว่ามันมันเอามาจากไหน นะครับอย่างเช่น เนี่ยของผมเนี่ยมีไลน์แจ้งเตือนนะว่าพ่อกับแม่นะนะครับอันนี้เป็นไลน์พ่อแม่ผมเอง นะครับ อ่ะ อ่ะพอเข้าใจไหม เนี่ยส่งของขวัญเห็นไหม อันนี้ของผมจะไม่ส่งให้ดูนะครับเพราะว่าบางที ไลน์ gift เนี่ยมันอัปเดตมาตอนไหน นะครับที่มันเป็นไอ เวอร์ชันอะไร อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ไลน์กันนะครับอ่า <coughs> เนี่ยครับเขาบอกว่าอัปเดตมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกันยายนให้ทุกคนฟังนะครับ อ่า นี่เห็นไหม LINE Voom ก็มีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ลองไปเล่นไอ้นี้ดูนะครับ ไอ้ LINE gift ก็ลองไปส่งกันดูนะครับถ้าใครคุยกับเพื่อนบ่อยๆหรือว่าแชทไลน์กันบ่อยหรือว่าอยากส่งให้พ่อแม่บ้างก็สามารถทำได้เลย นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทาง จะได้ให้ทุกคนนะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันดีๆนะครับโอเค อย่าลืมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง beambist ให้ด้วยนะครับ ช่องพี่บีมเองนะครับ คลิปนี้ไปโอเค ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ